ยานี้ขอ
เอาขอคุณดวงจิตเอาไป
อันนี้ สองพันสองร้อย เม็ดค่ะคุณผู้ชม
ครับ
เป็นผลงานของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนพิรุณสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานี โดยท่านพันตำรวจเอกโกวิทเจริญวัฒนศักดิ์ผู้กำกับการแถลงข่าวการจับกุมนายปริญญาอายุ สามสิบสาม ปี อยู่ตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น พร้อมตรวจยึดของกลางยาบ้า สองพันสองร้อย เม็ด รถยนต์โตโยต้าอัลติสสีสีเทาทะเบียนกไก่ททงห้าสี่สี่สามอุดรธานี และโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่อง ถูกจับกุมตัวได้ที่บริเวณหน้าปั๊มน้ำมันบ้านหนองขามอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการจับกุมผู้ลักลอบเสพยาบ้าได้หนึ่งราย ก็มีการสอบสวนขยายผลและให้การรับสารภาพว่าสั่งซื้อยาบ้ามาจากนายปริญญา เจ้าหน้าที่ก็ได้วางแผนล่อซื้อ และพบนายปริญญาขับรถยนต์ผ่านมาตามเส้นทางถึงแยกสกลนคร มุ่งหน้าไปทางอำเภอหนองหาน เจ้าหน้าที่จึงวางกำลังสกัดจับที่บริเวณหน้าปั๊มน้ำมันบ้านหนองขาม และสามารถสกัดรถเอาไว้ได้ ตรวจสอบในรถพบนายปริญญาขับมาเพียงคนเดียว เข้าตรวจค้นที่บริเวณช่องเก็บของภายในรถ ก็พบยาบ้าทั้งหมด สองพันสองร้อย เม็ด สอบสวนเบื้องต้นให้การรับสารภาพว่านำยาบ้ามาจากนายเอไม่ทราบนามสกุลเพื่อมาจำหน่ายให้กับกลุ่มลูกค้าค่ะ
ท่านผู้กำกับครับ อ่า
อืมนั่นแหละ หมดทั้งรถทั้งยาทั้งอะไรต่างๆเนี่ยก็ตามมาตรการยึดทรัพย์อีกโอ้ย ยาวเหยียดคุณดูจิตครับอืมมีอีกยาวเลยที่ต้องดำเนินการนะครับ